ค่ะ สวัสดีครับอ่าผู้ชมพร้อมหรือยังคะ อ่า พร้อมแล้วเสียงดังๆหน่อยลูกพร้อมหรือยัง อ่า ขอเสียงปรบมืออ่าดังๆให้กับการแสดงชุดแรกก่อนนะคะเชิญรับชมการแสดงของน้องๆชั้นอนุบาลหนึ่งและเด็กเล็กได้เลยค่ะ
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เป็นพ่อไอ้นาแต่น้อย อยากเฝ้าใหญ่เป็นบ่าวมันจังได้ซอยอีพอไทยนา ตกมาปีนี้คือแรงแต่น้อน้ำฝนน้ำบอกก็บ่พอใส่นาไอ้จึงได้ว่า ฝนจังสีตก จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลขี้ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ มามานฝนสายกันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลขี้ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ มามานฝนสายกันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก ต้องให้เปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกนี่เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกนี่เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกนี่เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะ